สบายดี มื้อนี้ก็อยู่ท่งอีกแล้วพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวเอื้ออีกเด้อพี่น้อง กะอยู่ท่งอยู่ท่าเกี่ยวข้าวบ่าวน้ำเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแม่ มีน้องชายน้องสาวของบ่าวน้ำเนาะ พากันมาเกี่ยวข้าวนะมื้อนี้ก็ได้ ลมๆ มื้อนี้ก็ได้
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอื้อ
บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมวีวีพี่น้องเอ้ย กะพากันลงเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวห่าง
เกี่ยวข้าวกะห่างเนี่ยจักหน่อย เพราะว่ากล้าเพิ่นบ่พอนา เพิ่นเลยดำห่างเอาพี่น้อง <coughs> น้องสาวน้องชายเพิ่นกำลังเกี่ยวอยู่ทางด้านนี้ กับเฒ่าแม่เนาะพี่น้อง กะสิยากจักหน่อยเนาะ เพราะเกี่ยวข้าวอย่างน้ำ <laughs> แม่เพิ่นเกี่ยวอยู่ทางด้านพุ้นเนาะ เกี่ยวข้าวกะมัดกระดับ เพราะว่ามันน้ำหลายเนาะ มันเป่งน้ำบ่ลงนี่ ส่วนทางพุ้นนั่นกล้าบ่พอ กล้าบ่พอนาก็เลยบ่ได้ดำเนาะ
ตายหมด หว่านข้าว ตกกับขายข้าว ขายแล้วก็น้ำ ตายหมด แล้วก็ได้มาหาของกล้ามาดำ
น้ำท่วม ท่วมแล้ว แล้ววันนี้กล้ามันตาย พอกล้ามันตายแล้วก็อันนี้คือไปหาเอากล้าเขาเจ้ามาดำเนาะ ได้อยู่ประมาณครึ่งไฮ่ ไฮ่นี่นะใหญ่อีหลี ไฮ่เดียวแต่ว่าใหญ่ สิประมาณ กะว่าจักไร่นี่แม่
บ่ฮอดเฮกตาร์
เอาจักไร่ คิดเป็นไร่
ประมาณ 5-6 ไร่
เฮกตาร์หนึ่ง 6 ไร่ อันนี้ประมาณ 2 ไร่
เว้าไป ใหญ่ปานนี้ สี่ไป
เออ เป็นระดับ 8,000 เนาะ เป็นละ 4 ไร่
เออ ประมาณ 4 ไร่เนาะพี่น้องนะ ไฮ่เดียว โอ้ เฮ็ดเองเต็ง แต่ส้นข้าวเขียวทางด้านพุ้น จนมาฮอดทางแม่เกี่ยวไปทางพี้ ไฮ่เดียว 4 ไร่
ไฮ่เดียวแล้วเฮ็ดตาแซนได้เป็นร้อยเลย
ไป หอยก็หลายหลาย เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิไปตั้งกล้องเกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้อง
ปีต้องให้มันฮอด 100 ปีนี่ เข้าห้าง
มาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้เกี่ยวข้าวอยู่นาบ่าวน้ำ เกี่ยวเวียด
เกี่ยวไปเลย
บ่มีเกี่ยวลาว มีแต่เกี่ยวเวียด
ก็ไปกับโหซักไปนำบ่ <laughs> เกี่ยวบ่เข้า
กะปูมาหอยก็หลายหลาย
มันฮอดเธอแล้วบอกกาน่ะ ว่ามึงโตมึงก็เธอไล่มันน่ะเธอไล่มัน เธอไล่กามมันน่ะ
เดี๋ยวไปน้ำเก็บกระปูไปน้ำ
นี่กระปุก
เก็บมะคอยไปน้ำพี่น้องเอ้ย
เธอถุงเสื้อเธอทามันเนี่ย ตามมันมา หรือมันขึ้นไปนอนอยู่บ่จัก
บักตาเอ้ย ตา
เออเออ
เอาขู่ลงมาเลยตาเอ้ย
หนีบมือแล้ว
เออเออเออ อ้าอ้าเฮ้ยเฮ้ย
เด้น่ะได้สองไผ่แล้วเมื่อวานก็ได้แผ่หนึ่ง
หายละ ไปไหนละ
นี่แน่
หาย ไม่ใช่ละ
จะรอน
ทั้งหนีบมือทั้งหายจ้อยไปนี่
พี่ มาพูดเลยผู้
เปิดแล้วกันบ่ จับกับปูเลยอย่างมันนี่ เอาไปเกี่ยม
ไปขึ้นไปกระต้มเนาะ
จับอันงามเลย
ได้แล้ว
น้อย
มีแล้วเห็นหน้ายอมกล้าข้ายอมขึ้น ก็อยู่กังย่าน
ยอมทื่นแล้วเขา บ่ได้ปุ๋ยใส่ เอา ถ้าแม่นอัน ได้ปุ๋ยคือเขาเล่าใส่แต่เข้าอันกู้กันเป้คักกัน
กระปูนะบ่อน้ำจะเป็นสีม่วงเลยพี่น้อง ตัวแม่อีกต่างหาก
มันฮัดแดดแน่นอนแม่ตอนนั้นน่ะ มันบ่มีน้ำในสูงเขาดับ มันก็เลยฮัดแดดติดแต่เหิบแล้วมันก็เลยเข้าเลยบ่แตกก่อน
ตายผู้เมื่อเอาของนะว่าแม่นนอนเลยหรอปะ ว่าไงเนี่ย
สงสัยมันนอนหลับ
จะตายปะ เกี่ยวข้าวไปนำ คุบกะปูไปนำพี่น้อง
นี่ลูก
ใส่ นี่
โตใหญ่ๆ โต
เอา กล้าม คุบคุบคุบ
โตมีกล้ามนั่น บ่มีแมงดาเลยนาน
บ่มีติ แมงดาก็บ่มีเนาะพี่น้อง นี่นะ อันกะปูเพิ่นน่ะสีม่วงงามแท้เด้ นะ
กะปูโคง
กะปูสีม่วง
มันส่วนลงมาจากเถื่อ
ส่วนอยู่บ้านข่อยน่ะสิเป็นก้ามสีเหลือง อันนี้ของเพิ่นน่ะเป็นสีม่วงเบิดเลย
ก้าม โตก้ามปูเหลืองกับปูเพิ่นแหม อันโตก้ามเหลืองแต่ว่าโตขาว มีเหมียน ว่าอยู่เหนือพุ้น อยู่บ้านเขามา อยู่บ้านเขาน่ะ
กะปูนะ บ่ ส่ำกัน
โตใหญ่ได๋ ใหญ่แบบนี้แหละนี่ แต่ว่าเป็นก้ามขาว
ก้ามสีขาว ขาวๆ เหลืองๆ นั่น บ่ กะปูคายก็อีกแบบหนึ่ง นี่พี่น้อง กะปูนาบ่าวน้ำ <laughs> จกตาทำไมเอา โอ้ หลานก็เมือเอาคุก็ยังบ่มาอยู่เนาะ นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว อ่ะ บ่าวเอื้อไปเกี่ยวข้าว
คุลงมานะแม่
บ่าวตา บ่าวตาต้าพากันไปเก็บอันกะปูกับหมากหอยอยู่นาเนาะพี่น้อง สบายดีป้าลุงด้วยหาม เด้ สบายดีพี่น้อง เพิ่นว่า เก็บกะปูกับหมากหอยเนาะ ทั้งน้าบ่าวน้าสาวก็พากันเกี่ยวข้าว ทั้งผู้นั้นเก็บหมากหอย เก็บกะปู เอาไว้กินเที่ยง มื้อแลง เอ้ย กินเที่ยงมื้อแลงก็คือสิแกงหน่อไม้แหละพี่น้องเอ้ย ใส่แบบว่าหมากหอย ใส่กะปู แล้วก็แกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง เด็กบ้านนอกก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง พากันหาเก็บหมากหอย เก็บกะปูไปเนาะ ใส่กะปูนะ มาเบิ่งดู โอ้ บ่าวกะตะได้กะปูสามโตแล้วพี่น้อง เก็บหมากหอยไปนำใส่แกงหน่อไม้ ใส่หมากหอยนะ ใส่หมากหอยนะ เร็วๆ ไปหาเก็บ ไปหาเก็บ ไป ไปทางใด เด้ น้ำใสนี่ เด้พี่น้อง นี่หมากหอย อันนี้สิเป็นหมากหอยจูบ หมากหอยก้นแหลม หมากหอยจูบ แล้วก็หอยปากกว้างเนาะ อันเนี้ย เออ เยอะๆ นี่เด้นี่
หอยจูบก็มี
หอยจูบก็มี มาเก็บปูเก็บหอยกับบ่าวต้าเด้อพี่น้อง นี่หมากหอย มันเริ่มเข้าฮ่มแล้ว มันเริ่มแดดแล้ว นี่ นี่ เก็บหมากหอย หอยจูบเด้อพี่น้อง หอยจูบก็มี มาพี่ มาพี่ มา ตาเอ้ย หลายอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย หอยนะ ยัง ปูหนีบมือบ่ นี่ นี่ เร็วๆๆ แม่นบ่กะปูนะ มา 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 เนี่ยหมากหอยนี่ เก็บเร็ว เห็นบ่ในเกาะเขานะ พี่น้อง หมากหอยลอยอ่องลองแองแลงอยู่ อ่ะ เก็บกะปู เก็บกะปู เก็บหอยเนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบตามท่งไฮ่ท่งนา นี่ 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 นี่หอยนะ นี่
บ่ได้ ปูบ่ได้มีซ้ำ
กะปูบ่มี มีแต่หอย
ปูบ่ได้ ปูมีนะ
โอ้ บ่าวต้าเก็บแล้วพี่น้อง เก็บกะปูเก็บหอย
โอ้ เพื่อเก็บเก็บนะ หาเก็บในรอบนี้
ไป ไป มื้อนี้บ่าวต้าพาพี่น้องมาเก็บหอยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ โอ้ ทางพ่อทางแม่ก็เกี่ยวข้าวอยู่ทางพุ้นเนาะ บ่าวน้ำแล้วก็น้องสาวน้องชายเพิ่น ทุกคนเก็บกองไว้เพิ่นว่า นี่ มันตายหรือยังนั่นฮะ ยังบ่ตายบ่ เก็บเมื่อกี้นี้
มันแห้งมาแล้ว
ไป หอยหลายเพิ่นว่า เพิ่นเก็บอยู่พี่น้อง หญ้ากะฮกนะ มีบ่นำกอข้าวนะ สิเก็บขึ้นไปใส่อันแกงหน่อไม้
ลงมาเก็บหน่อไม้
เอาเก็บ เก็บ เก็บ โอ้ หลายบ่หลายพี่น้องเอ้ย เก็บเอา เก็บเอา
ย่างไปพุ่นแหละ กะปูหนีบมือ ตีน
เก็บหอยไปนำ เล่นไปนำพี่น้อง <laughs> มาฮอดนี้บ่าวเอื้อสิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวเอื้อบ่าวน้ำ คลิปนี้กะขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
สบายดีป้าลุงมึงเนาะ
สบายดี
สบายดีป้าลุง
ฮะ
ป้าลุงว่าสิ
ไอ้เจ้า
ดีๆ นี่
ป้าลุง
เออ ป้าลุงเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อ